มาปะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เฮ้ยมื้อนี้โอ้รู้สึก ลมหนาวครับ
หนาว
อากาศปีนี้ค่อนข้างไปทางหนาวหลายกว่าร้อนครับผม
เว้ย รอสีคำมาแล้วลมวิววิว
เออหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วมานี่หนาวตลอดครับท่านผู้ชม
อุ้ย ค่ะ
เออขับมาแรงมากสิหนาวครับนุ่งเสื้อที่ตัวหาตัวพุ่นเด้
เว้ย
<laughs> แต่ว่าน้ำเดี๋ยวมาใกล้ท่านน่ะว่า
เว้ย
<laughs> มัน
ล้างมือ <laughs> มือใดหนาวหนาวลมลมเส้นไว้ที <laughs> บ่เปลืองน้ำได้หนาหนาวทียามร้อนบ่อาบหมดมือหมดเว้น
เออ เออ เอ้ย
เอาไปห้อยไว้ต้นไม้ก็ได้จ้ะ เนี่ย
ไปเอามา
ห้อยไว้ต้นไม้
ตลอดได้ทุงนั่นเลย
นี่นี่นี่ อยู่ในอันมัดตัวอย่าง แล้วก็ได้ตัว
เออมามามา
นั่นมันมีสองหูอยู่ เว้ยปากหัวข้าว อู้ คุณมือนี่ขี่สกายแลบมาเด้อพี่น้อง เว้ยมาสกายแลบแล้วค่ะเบิ้งเบิ้งทะเบียนรถงามงาม เอาเบิ้งเด้อทะเบียนรถนี่แม่ แปดเจ็ดหนึ่งค่ะพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ มาสกายแลบโอ้ยขาสั่นเนาะ
วันนี้มันมันเลื่อนมาเป็นวันที่สิบเจ็ด
เออวันที่สิบเจ็ดมกรา หกแปดเด้อพี่น้อง ค่ะมาสกายแลบมือนี่ เอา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 อันนี้ไปนั่งบ่กระสอบไปบ่ เอาเอาถุงปุ๋ยไป
เอาไปเนี่ย
เนาะ
โยกก็ได้
พี่น้อง ไปไปก่อนพี่น้อง อุ้ยลมคัก <laughs> พี่น้องเอ้ยหัวฟูหัวหยองเลยล่ะ โอ้โอ้ หยองหยองหยองหัวฟู กาดมากเลยโอ้คุณตะกายเล็บ สิ่งเลยลมโอ้ยลมคักเลยพี่น้องมือนี้ ลมแห้งอู้ย อยากมี ตอนใหม่ใหญ่ๆดังไฟผิงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กะละมังใส่สมัยก่อน จี้เขาพร้อม ดังไฟผิงจี้เขาพร้อม พ่อค้าคือบ่หอยไว้นี่รถ หอยไว้นี่เปียง มามาเอามาหอยไว้นี่ก็ได้การบ่กล้ามาดอก <laughs> ขากลับอย่าลืม <laughs> ฮะ
นี่เลย คือผม สามคนก่อน
มา
ค่า
เอ้ย
ใช่มันก็
ล้มล้มพี่น้องเอ้ยพูดอะเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันแล้วกัน ล้มผักล้มเนี่ยผู้ไอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ล้มล้มล้ม พัด เดี๋ยวเลี้ยงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอาบน้ำสระผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเลี้ยงแล้วเด้อมื้อนี้ <laughs> อาบน้ำสระผมแล้วปฏิบัติ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เห็นกระสอบเอาไปหยังพี่น้องเอาไปปูนางเด้อ ว่าได้หอบสาดมา
เห็นแบบนี้นี่
ฮะ
อีกสามงวดก็ได้ปลูกไปอยู่ค่า
น่า
ที่บอกค่าพาดอกเคยได้
น่ะ
สามงวดซ้อนซ้อน
นั่นน่ะ อืม
แต่ว่าปลูกไม่
พูดอ่ะพี่น้องเบิ้ง
เบี้ยไม่เรื่องก็เลยเอา
ล้มคักล้มเนี่ย
เอาเบี้ยมาอยู่ค่ามา
เออ ผลมาปลูก อันนี้เป็นเป็นโน้นวัดเก่าเนาะ
เป็นผู้ฟังเก่า
อืมโน้นวัดเก่า ค่ะ
โอ้เจ้า
โน้นวัดเก่าเด้อพี่น้อง ถือกเนาะม่านห้านั่นคือคักคือเงี้ย
โอ้
เข้ามา
มันต้นต้นผัก
มาสามสี่คนเนาะห้านั่นเนาะ
เอ้ยที่หาห่างไม่หรอก
เอารถเปียมาจอดไว้พูนพี่น้องเอาลงมาบ่ได้จอดไว้พูนยางลงมา หน้าฝนทาง มายากดิ
ที่หาสถานห่างไม่หรอกกูเอ้ย
แม่ ม โอ้ยเนาะ
ไอ้พวกไอ้ลาบเอ้ย
ให้ โชคให้ลาบแม่นๆเด้อปูเด้อ
เอาทุนเอาห้อนมา
เออ
ครับผม
โอ้ยโอ้ย
มาปฏิสังขรณ์ไป
พูดอะ
ที่แบบไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยลมพัดพุ่นปฏิสังขรณ์โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สามขวดซ้อนกัน
เป็นยังไงพูดอะสามงวดซ้อนพอค่าได้
คือว่า
มา ห้านั่นจะมันให้คักเนาะ
ตอนนั้นคนเป็นคน
เอามาเมีย
บ่ใจเนี่ยนะ
อืมมาตอนนั้นได้สามตัวเลยปะ
มาขอ คนไหนสามขวดสวด
พูดละอยู่พุ่นเนาะ นั่งอยู่พุ่น
ไป
เงา บกม่วง ไว้หลายร้อยปีเด้อพี่น้องม่วงเพิ่น
เอ้ยว่าผ้าสามเที่ยวเลย
มือป้าป้าสามเทียกับบ่บ่เป็นหยัง
ว่าลงสามครั้งยังบ่เป็นอย่างเลย
เออ
ของเที่ยวเลย
ของแท้ของแท้ ป้าลงสามเทียแล้วพี่น้อง
บ้านนี้เป็นเขา
บ่เป็นหยังเลยเอาบัดนี้
โอ้อากาศเป็นคน หนาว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 
โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ยมันสิจุดไม่ขีดได้บ่เนี่ย
หนาวบ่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 ไต่ไฟเด้อ
บ่ไต่ดอกมันลมแห้งเนาะ
บ่ลมแห้งครับ
เออ
ขันดอกไม้บูชาแล้วก็
อืม
ขอโชคเลยโอ้
ขอสุกเลย
โอ้ยคือเก่าคือหลังเด้อ
ฮะ เออ
วันนั้นผมมาเอาครับ อาจารย์ไงเนาะ
อืม งวดนั้น
ไป ตรงตรงไปเลย
เอามาเนาะกับอัน
เออ ว่าลงทุนหน่อย
เออ
มันลงไปเดียวขอหน่อย
แม่มะลิเนาะพอกับอีพอสันเนาะ เออแม่บ้านพอคำค่า
เอ้ย
แล้วก็ พอสันน้ำมานำกันสี่คน มาได้ได้สามตัวเลยเนาะมาขออยู่หันนั่น
ลง
นั่นพี่น้อง
ไปลงอันนั้นหน่อยพวก
อุ้ย ลมกักลมเนี่ย
ไปลงอ่ะ
ไว้จุดไฟบ่ได้เด้อพี่น้องมันสิไหม้
มานั่งเอา
อืมเอาตั้งข้างหน้าเอา เว้ยเอาเอาใกล้ๆเอา อืมบ่ได้ดอก ว่าสิเอาไม้มา
เอา
เอาบ่เอาดอก
แต่เรามาหาเพิ่น
ใกล้ๆนี้ละ
บ่ใคร บ่ใครพลาดเลยครับ
อืม
แต่ว่าที่เขาข้าพลาดก็ มาแตะก่อนมากับหมู่นี่ จะได้มาปลูกของไม้ให้ล่ะครับผม
เออ อืมจะได้ปลูกยูคาเนาะ
มาปลูกของไม้เพิ่นเพราะว่าป่าต้นไม้เพิ่น
ต้นไม้ต้นไม้ยูคามา
หาต้นไม้อิหยังก็บ่ได้เพิ่นเคยไปเอามาอยู่ข้าไม้
บาบาบนเพิ่นไว้ ต้นไม้ อืม
เจ้าของหน้าเพิ่นก็สิ ดูแลดูหรอวะบ่ว่าก็ได้
อืม วันนี้ก็อีพ่อค้าล่ะขอ
เออ มื้อนี้ก็มากับป้าทิพย์ Channel
อืม
คือเก่าคือหลังครับผมปู่เอ้ย
อืม
เออ จังใดก็ให้มีโชคมีลาภเด้อ ที่เขาคือหลัง
รับโทรศัพท์คนเด้อว่าค่ะผู้ใดเนาะ
เออ คือเก่าคือหลังล่ะปู่เด้อโอ้ยผู้ใดเอาอาจารย์อยู่นี่ไว้ไสวะ เดี๋ยวอาจารย์ไปไสวะ ได้คนเอาจารย์ดอกไม้หนีเพิ่น เอาจารย์ดอกไม้ไปวะ ว้าย โอ้เขานักกระบอก มันมาเรียกของต้น เอ๊ะเขานักกระบอกโอ้ มาด้านพี่ต้นนี่ไหม พี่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 มันมันมาด้านพี่เขาเขาบ่ถือข้าง ด้านพี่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  เขาบ่ถือข้างเขาบ่ถือข้าง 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 พี่พี่พี่เพิ่นไม่จะดัน พี่เพิ่นลงพวกเรียนนี่ได้ใช่ไหม
เออ
โอ้ยคุณมันลงคุณ
ฮะ มันล้ม มันล้มยายมองสิ เอาเอายายมองเนาะ
เขาไป
มันล้มพี่น้อง
โอ้ยกูเนี่ยเขาครับ
อืม
โอ้ยนี่ป่าหามาให้กูนี่
อืมอืมมันล้มก็เลยยายมองเด้อพี่น้องเอ้ย
มันมาด้านพี่
ยายมองยายมองยายมอง
ด้านพี่มันใกล้อยู่
เฮ้ยพ่อค่ะ ลืมกดกล้อง ไปหาปู่ว่างหันค่ะ ได้ อิหยังก็เพิ่นศูนย์แห้งสิ
เออ
เพิ่นศูนย์แห้ง ศูนย์มาได้แปดมือเก้ามือแล้วพี่น้อง ศูนย์มาได้แปดมือเก้ามือแล้วเด้อค่ะ อืมปู่ ศูนย์แปดมือเก้ามือ
กับวันที่สามสิบ
วันที่สามสิบเนาะ
มันไว้กลับมาหา
โอ้วันที่สามสิบให้กลับมาหา
ครับครับ
อืม โอ้อย่าลืมเด้อพี่น้องเลย ค่ะ ปูปูอันโกบม่วงเนาะ
เอ้ย
ฟ้าผ่าสามเทียหรอกก็บ่ เป็นหยัง
มาลูกจับเดียว
ฟ้าลงสามเทียหรอก
<coughs> บ่จะแม่นเหรอ
บ่เป็นหยังไห้เลย เออ
<coughs> ออกดอกเฉยน่ะ
ออกดอกเสยอยู่เท่าซุมือจักร้อยปีแล้วเนาะต้นม่วงต้นนี้
เอ้ยเดี๋ยวว่าจะแก้เขาตั้งบ้าน
เอ้ย
ที่จริงเป็นหมู่บ้าน
แตะกอนเป็นหมู่บ้านเนาะเป็นวัดเก่า
หมู่บ้าน
โน่นวัดเก่าเนาะ อืม เป็นโน่นวัดเก่า
ไม่ที่จริงย่างพวกพวกเลยเหรอ
เอ้ย
ผมโตเว้นเลย
แข็งคักเด้อพี่น้องบ่อน รถรถมาจกนี่ดับบ่ได้เนาะเนาะดับจกบ่ได้เนาะ
ดับเลยแล้วไปไว้
เออ ไปบ่ได้เลยค่ะ อืมรถจกดับเลยไปบ่ได้เลย โอ้ย
เราคิด ว่าแม่อ่างเล่าไว้เชื่อก็
อืม
เอาเราแม่โค้มันจุก
เอ้ย
มันถึงรถขับเที่ยว
เออ
ของคนกอดจอดแล้วเนาะ
อืม
เอาไปเผาเลย
อืม
เออของแท้เลย
ของแท้เลย
เผาเลย
เอาเลย
ไม่เชื่อเรา
โอ้
ของคนกอดจอด
อืม กองก้นกอดจอดเลย
เฮ้ย
อืม
เด็กลม
อืม ยาวะทีไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจ้า เออ
ก็สิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็น
เผาเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ บ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องค่ะ ไปสกายแลบมาสกายกายแลบเด้อพี่น้อง อืม ป้าทิพย์กับ ตัวข้านี่ค่ะ มาเบิ่งมะม่วงหลายร้อยปี ปูโน่นบ้านเก่าเนาะ
เออ
เออวัดเก่าบ้านเก่าโน่นบ้านเก่าวัดเก่าที่หัน
เรา
อืม
อยู่แล้วเนาะเราฝ่าลงสามเทียว่าจะเป็น
เออ ป่าลงสามเทียบ่สำเนียงเลย
เป็นดอกเฉยเลย
เออ
ของแท้เลย
เป็นดอกเป็นหน่วยเสยเนาะ ต้นใหญ่เลย
ธรรมดาจะนี่ ไปแล้ว
มันสิขาดเนาะ
ก็ว่าเดียวแล้ว
อืม
ฝ่าลงแล้วจะไปจะไป เฉยวะ
เสยเลย
เฉยเลยแล้ว ฝ่าลงสามเทีย
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเป็น
ผู้คนสูงแห้งปูนมาได้แปดร้อยหน่วยกัน เพิ่นบอกว่าเนาะ บอกว่าให้กลับมาอีกหาอีกว่าซั่น กลับเพิ่นอีก วันที่สามสิบให้กลับมาหาเพิ่นอีกบ่นะ เพิ่นว่า พิจารณาเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง อ่าฟังให้จบเด้อค่ะฟังคลิปให้จบขอคนละไลค์ละแชร์เด้อ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ขอคนละไลค์ละแชร์เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ เมื่อนี้ป้าทิพย์ ไปหาแนวทางให้พี่น้อง โอ้น้ำพุ นู่นบ้านเก่าค่ะน้ำพุ โน่นบ้านเก่าวัดเก่าค่ะ
วัดป่า
หนองหิน
วัดป่า
วัดป่าหนองหินมาสั่นพี่น้อง วัดป่าหนองหิน
วัดป่า
วัดป่าหนองหิน วัดเก่าแก่ใส่อันที่ว่าที่ว่าอันที่ว่า ฮะ เฮ้ย พี่น้องโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆกันทุก พี่น้องค่ะ ยี่สิบเอ็ด มกราคมหกแปดค่ะเอา เก่าวัดเก่าหนองหินเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะหมู่บ้านเก่าวัดเก่าหนองหินปู่เพิ่นบอกว่า ศูนย์มาโดนแล้ว ศูนย์มาได้แปดมื้อเก้ามื้อแล้ว ค่ะ แล้วก็ บอกนั่นแล้วแล้วเราก็พิจารณาเนาะค่ะ นั่นล่ะตามที่แนวทางค่ะ ก็บอกว่าอย่าลืมเด้อวันที่สามสิบให้กลับมาหาปู่ว่าซั่นค่ะ นี่คือแนวทางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับสรุปให้เบิ่งเนาะค่ะ
ก็มาชมเด้อ
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดมื้ออื่นวันศุกร์คันมี อ่าต่างประเทศนะคะ เพื่อนบ้าน อ่าสองทุ่มครึ่งก็นำไปพิจารณาด้วยค่ะเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ อ่าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ ป้าทิพย์ Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ อ่า เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเนาะค่ะเนาะช่องทางช่องจะอยู่ได้ก็เพราะ อาศัยพี่น้องเด้อค่ะเด้ออาศัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ค่ะ โปรดเมตตาด้วยนะคะ อ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้บ่ได้พลาดจากคลิป ป้าทิพย์ Channel กลับมาแล้วนะคะสนับสนุนทางช่องด้วยแนวทางให้พี่น้องนะคะ
หา
ที่ป้าทิพย์หายไป อ่าบ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่า อ่าบ่ค่อยมีธุระนำบ่ค่อยสบายนำ ค่ะ อ่าทำการอ่าผ่าตัดข้อมือเนาะค่ะเนาะ มันปวดก็เลยได้พักค่ะ พัก กลับมาพักพักผ่อนพัก อ่าไม่ได้ลงคลิปตอนนี้ก็มาต่อแล้วนะคะเริ่มต่อละแช่ค่ะ
ขอคนละ
ค่ะโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ อ่าพรุ่งนี้สิบเจ็ดมกราคมหกแปดขอให้โชคดีมั่งมี สุขภาพแข็งแรง อ่าร่ำรวย เงินทอง สุขภาพนะคะ สมปรารถนาทุกประการเลยค่ะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ อ่าสวัสดีค่ะ